Action.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืน SigSauer รุ่น MPX นี่ ปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติ SigSauer รุ่น MPX CopperHead ผู้ผลิตสหรัฐอเมริกานะครับ 20 นัด ขนาด 9 มม ลำกล้อง 3.5 นิ้ว เปิดกล่องมามีอะไรบ้าง เข้ามาดู เปิดกล่องมาก็มี ปืน แมกกาซีน 20 นัด แบบ ขุ่นนะแบบเนี่ยมองเห็น กระสุนได้ แล้วก็มี อันนี้อะไรวะ นี่ตัวเกี่ยวข้อมรางเอาไว้ปลดเร็วนะ ปลดหูกวินเร็ว มีหกเหลี่ยมมาเอามาทำไมก็ไม่รู้ safety plug น้ำมันนี่ก็น่าจะแถมมาจากร้านค้า แล้วก็ระบุว่าเป็นไกแบบไหน สติกเกอร์ คู่มือ อุปกรณ์ทำความสะอาดแถมจากร้าน กุญแจล็อกปืน ไม่มีอะไรมากศูนย์มาดูที่ตัวปืน SigSauer ปลอกลดแสงเป็นปลอกลดแสงแบบ เหมือนกับพวก AR ทรง M16 เลยเรียกง่ายๆทรง M16 น้ำหนัก กำลังดีไม่ได้เอาที่ชั่งน้ำหนักไม่ได้เอาเครื่องชั่งมา พันท้ายบิดได้ สามารถยืดหดได้ มีแค่ step เดียว ก็ถ้าจะเอาตัวนี้ออกก็ใส่ เป็นราง ด้านหลัง frame เหมือนกับรุ่นพี่มันที่ใส่พับได้อะไรก็ไปเกี่ยวกับรางตัวนี้เอา ต่อไป charging คันลัง ดึงได้สองฝั่ง คันบังคับการยิง ซ้ายและขวา ปลดแมกกาซีนซ้ายและขวา แขวนลูกเลื่อนปลดลูกเลื่อน มีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา รุ่นนี้จะไม่มีฝาปิด กันฝุ่นช่องคัดปลอก ต้องบอกว่า SigSauer เป็นปืน SMG ที่ทำงานด้วยระบบลูกสูบ มีลูกสูบ ที่ตัวปืนก็เขียน SIG MPX Multi Caliber กริปมือ เป็นแบบ AR ดูคันลัง ไกปืนก็มาตรฐานความรู้สึกแบบมาตรฐานนะครับ ต่อไปดูพันท้าย พันท้ายนี่ ง้างออกมาได้ หรือเปล่าวะ ต้องมาปรับแต่ก็ช่างมัน วิธีเก็บพันท้ายก็ กดปุ่ม นี่ ลำกล้อง 3.5 นิ้วแมกกาซีน 20 นัด ใส่เข้าไปดื้อๆเลย ปลดแมกกาซีนออกมาใส่เข้าไป กระสุนหมดก็ ลูกเลื่อนแขวนปกติ ปลดแมกกาซีนออกมา กด ปุ่มปลดลูกเลื่อนได้ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ ปิดกลับเข้าไป เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูว่า ปืนยิงเป็นยังไง เรามีลูกซ้อมของ NRC และกระสุนจริงของ NRC แต่ขั้นแรกเราจะมาใส่ศูนย์ให้ปืนก่อนศูนย์ที่เราใช้ก็เป็น M-Bus ของ Mappu ปืนแพงไหมแพงมาก เกือบ 200,000 ไม่มีศูนย์ให้ด้วย ใส่ศูนย์หลัง ศูนย์หน้า ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยเอาปืนอ่ะ เข้ามาเลย แข็งยิบหาย ทำปืนเขาเป็นรอย ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ หาปืนมาให้โน้ต รีวิว เลยมาช่องหนึ่งอีก เราถ่ายกันแบบนี้แหละ สดๆนี่แหละ จะไอ มือไม้ไม่สั่นๆหน่อยเขินกล้อง นี่ไขควงก็ไขควงพันปะเทป ใส่ศูนย์เสร็จเรียบร้อย ศูนย์หลังศูนย์หน้าพันท้ายยืดออกมา เป็นปืนยาว เกิดมาเป็นปืนยาวที่อยากเป็นปืนเส้นปืนสั้น เดี๋ยวใส่ศูนย์แล้วเราจะลองยิงทดสอบดู กระสุนซ้อมของ NRC หัวตะกั่วเคลือบ หัวดำนะครับ 2 3 4 5มาดูกัน ว่าจะให้ความรู้สึกแบบไหน ยิงแค่5 เมตรพอนะ ใส่แม็ก ขึ้นลำ ปืนมันกระจิ๋วหลิวดีเหลือเกิน ศูนย์ก็ใส่แล้วยังไม่ได้ตั้งศูนย์หรอกเดี๋ยวเล็งดูกลุ่มเฉยๆ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอเคสันนิษฐานว่า กระสุนแรงดันต่ำเพราะว่ามันเป็นกระสุนซ้อม ไม่เป็นไร ปืนก็แพงไอ้เหี้ยยิงกระสุนเลือกลูกอีก มาเดี๋ยวเราไปใช้กระสุนจริง นี่ กระสุนจริงของ NRC 129 เกรน Full Metal Jacket หัวทองแดง 5 นัด 1 2 3 4 5 มา ดูกัน SigSauer MPX Copperhead ไอ้เจ้า ปืนเหี้ยอะไรวะนี่แม่ง หรือว่าปืนใหม่ถอยไม่สุดมันถอยไม่สุดนี่โอเคกระสุนใหม่เข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะ หมด แต่ไม่แขวนก็แสดงว่า มันถอยไม่สุดมันถอยพอที่จะ เตะปอกออกแต่ไม่พอที่จะแขวนลูกเลื่อน ก็เป็นว่า ปืนที่อันนี้มั่ง จะโทษปืนหรือโทษกระสุนดีปืนก็แพงกระสุนก็เห็นว่ามาตรฐาน NRC ก็ถอยไม่สุดนั่นแหละ แรงดันไม่พอ อาจจะเป็นเพราะปืนใหม่ยังไม่ได้รันอะไรต่ออะไรว่ากันไป ไปดูกลุ่มครับ อ่ะ ทั้งลูกซ้อมลูกจริงในระยะ 5 เมตร ใส่ศูนย์ไปเฉยไม่ได้ปรับอะไรทั้งสิ้น เมื่อกี้เล็งแบบเอาศูนย์หน้าทาบ TX เลยเล็งจี้เลย ปรากฏว่า กลุ่มกระสุนก็ เนี่ย ลูกซ้อม2มั้งลูกจริง5ก็อยู่ในนี้หมดเลย เดี๋ยวเรา ลองกระดิกนิ้วเร็วๆดู มีความรู้สึกส่วนตัวว่าปืนเนี่ยมันขายเมืองนอกเนี่ยมันยิงด้วย หัวทองแดงCopperhead เนี่ยอาจจะมาจาก หัวทองแดงหรือเปล่าวะคือ คำว่า Copperhead ก็ หัวเนี่ยที่เป็นทองแดงยิงเฉพาะหัวทองแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ นี่ใส่เข้าไป15 20 นัดมันก็จะ เห็นกระสุนข้างใน ยิงมือขวาละเดี๋ยวลองมือที่ถนัดบ้างยิงมือซ้าย ดูว่าปลอกกระสุนมันจะมาใส่หน้าไหม20 นัด Full Metal Jacket กระสุนจริงนะ SigSauer MPX Copperhead นี่เดี๋ยวใช้ นิ้วชี้กด นิ้วโป้งกดตรงนี้ก็ได้ เล็งที่เดิมแล้วก็ใส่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 เลย20 นัด ไอ้เหี้ย เนี่ยรีวิวให้เห็นเลยว่าปืนแกะกล่องมามันเป็นเงี้ยไม่ต้องไปอวยหรอกว่าปืนแม่งแบบ แพงจะต้องยิงดีบางทีปืนแพงแม่งก็ไม่ได้ดีเสมอไปหรอกฉันบอกเลย ระบบขัดกรเนี่ยยุ่งยาก AR9 ส่วนตัวคิดว่าระบบ blowback เนี่ยเชื่อถือได้มากที่สุด เห็นไหมเนี่ยแม่งแบบ กระสุนมันชั่วมากกว่าเนาะเพราะว่าแรงดันไม่พอหรอก หมดแล้วมันก็ไม่แขวนลูกเลื่อนไปดูเป้า อ่ะ20 กว่านัด ก็โบอย่างเงี้ย SigSauer MPX คุณไปคิดเอาว่า ปืนไม่ดีหรือกระสุนไม่ดี ขอบคุณครับ